มาจ้า
เป่ายิงสุบ วอแหวน
วอแหวน
วัดวา
ไม่มีจ้ะ
ฟอฟันค่ะ
มีจ้ายินดีด้วยจ้ะแม่เป
สะอาดจัง
ฟอแขว
พี่เพชรต่อจ้า
คอระฆัง
ไม่มีจ้ะ
ปอปลาโอ้บอไม่ไหมค่ะ
ไม่มีจ้ะ
โอ้ยไปไงเราคอยก็ได้
ดอเด็ก
ดอเด็กมีจ้าน้องเพชร
ดอเด็ก
ด้วยนะจ๊ะน้องเพชร
ดอเด็กเต
น้องแปรว่าไงคะ
น้องแปรก็สิเนาะใกล้แล้วน้องหนูค่ะ
น้องหนูยินดีกับน้องแปรค่ะ
เออเอาข้างๆรถซุมือนี่คอยจะเป็นหมู่เด็กน้อยแล้ว
เก่งจังเลยน้องแปร
อายุ50กว่าเดี๋ยวนี้ลดลงมาเป็น 20
พอ นี่ละโทโทโท
ฮะ
จ้ะ
ทอนั่งมนโท เธอแล้วเหรอเอาไข่ค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่ได้กินดอก
พอผ่าน
มีจ้าน้องเพชร
เอออ่าง
มีจ้ายายแปร
อย่ามากู้มากล้าไปแล้วนั่นเห็นหมอน้ำแล้ว
เอาให้หมดนะ
ซอสลา
มีจ้าน้องเพชรเอาให้หมดจ้ะ
ซอสลาฤาษี เอาตัวนี้แล้ววะชอช้างค่ะ
ไม่มีจ้าน้องแปร
ซอช้างวิ่งหนี
กอไก่
มีจ้าน้องเพชร
เอาเพชรจะเหลืออยู่เท่าไหร่ เจ้าก็คือมาปวดพื้นลื่นแท้ข้อควายค่ะ
ไม่มีจ้ะ
โยยักษ์
ยอยักษ์ไม่มีจ้ะ
ชอชิง
ไม่มีจ้ะ
ลอลิง
ไม่มีจ้ะ
ลอลิงไต่ลาวลาวาแวนลงยาทอทหารมีไหม
ทหารไม่มีจ้ายายแปรต้องตามให้ทันนะ
ห่วยไปสิบ่อยากตาม
มอมา
มามีจ้า
อ้าว
นำไปอีก
รัชรัตน์ไอ้บัง ซอเสือค่ะ
ไม่มีจ้ะ
คอนเขาแล้วปลาคอนปลาคอนเขาให้
ขอขวด
ไม่มีจ้ะ
แง่แง่โอ้งองู
มีจ้ะงองอย
งอแงงอแง
งอแงงอแง
4-3
งอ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 งู
โชกระเชอ
ชอกระเชอมีจ้ะ
วายสิเบิดแล้วปี เจ้าคือไปลือ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าเทียงโอ้โททุง
จ้ะทอทงไม่มี
ต่อเต่า
ไม่มีจ้ะ
เอาแล้ววันนี้เริ่ม รัชดา
ไม่มีจ้ะ
หอพึ่ง
มีจ้าเพชรรัตน์ไปอีกหนึ่งดอกเหลือดอกสุดท้าย
อีหยังวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องตามให้
จุฬาค่ะ
ไม่มีจ้ะยายแปรจะตามเพชรรัตน์
ดวงล้วนล้วนดวงล้วนล้วนดวงล้วนล้วน
ดวงกระสร้างโถมือว่านก็บ่ได้จักคนดอก
รอเรือ
มีจ้าเพชรรัตน์ชนะไปแล้ว
รอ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 
รอรอรอเรือ เพิ่นเว้าคือละดวงล้วน เมื่อวานสองแม่ลูกฟันก็ไปเบิดจักบาทบุ
จังไดก็อย่าลืมเอาวันผ้าเจ็ดสีมาแก้บนเด้อ
โอ้แต่
ว่ายากแล้วว่า มีเสียผ้าอยู่หันคนละสีแล้วสีสีเป็นตอนเป็นตอนพะนะ
จังไดจังบอกกันเพื่อนบ้านบนเรียนเด้อซื้อว่านี่แม่
บนเล่นยังได้เอาบนอีกดูนี่หันหาเจ้าได้อีกจะไม่เหรอ
ตาได้แบ่งพันนี่สั่งผ่าเจ็ดสีเลย
เขาสิเสียบ่ละบนดูไหลมาค่ะ
บนอีกแล้ว บนอีกแล้ว
ไป
ปั๊บบนบนบนนี่บน บนยังไม่แก้บน
เสียวผ้าเจ็ดสีมาผูก
ยังไม่แก้บน ดูสิคุณจะได้อะไรเขาจะเอาไหม
เดือปู ปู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 
ยังไม่แก้บน
โอ้ ปู่บอกว่าเอามาแก้บนก่อนค่อยจะได้นะจ๊ะ
กับบลัดคิ้วให้ในเนาะปู
ปูขาคันได้แบ่งพันจะเอายาดองมาบนบนทั้งยายแปะบนทั้งไปปั๊บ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 อยากบ่คะอยากให้ลงแบ่งพันค่ะ
คอยว่าเจ้าได้โดนอยาก
อ่ะคันอยากก็ลงแบ่งพันค่ะลงแบ่งพัน โอ้ยบ่อยากมันบ่คันอยากก็บ่ต้องกินค่ะคอยกินผู้เดียว
ทำไมไม่เอา500กับแบงค์พันคะ
โอ้ยข่อยชนะเอาอีกรอบนึง
เอา เปิดขึ้นนายมูเจ้าแท้
แบงค์พันปัวผ่าเจ็ดสีเสียว
มานี่เจ๊แสง
เฮ้ยปู
เอาไปก้อน10 บาทรอบนั้นกูยังบ่ทันได้ว่าซั่น
ปูแหม